อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับ
Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ เพื่อนสนิทของเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์
เมย์ เมย์ เมย์โอ๊ย
เป็นอะไรไหม
ไม่หนีแล้วเหรอ
เมย์ไม่รู้นะ ว่าอุ้มพาเมย์มาที่นี่ทำไมอ่ะ แต่ไอกำลังมา ใกล้จะถึงแล้วด้วย
พี่ไอคงรักเมย์มากสินะ
อุ้มต้องการอะไรกันแน่
แม่น้ำนี่ก็แปลกนะ บางทีก็สวย บางทีก็น่ากลัว อุ้มไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมสองความรู้สึกที่ต่างกัน ถึงสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ จนอุ้มได้รักเมย์ เมย์ เป็นไรไหมอะ อุ้ม นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย เขาต้องหาที่ต้องถามพี่ พี่ทำอะไรอะ ทั้งๆที่พี่ก็รู้ว่าเขารักเมย์อะ แต่เมย์ไม่ได้รักแกอะ ใช่ ไม่เคยมีใครรักเขาเลย ไม่จริงอะ ยายรักแกจะตาย แล้วแกจะเป็นบ้าอะไรอีกวะ ไม่จริง พี่ไม่เคยรู้อะไรเลย
ยายอยากให้อุ้มเรียนเก่งๆ จะได้ดูแลตัวเองได้เหมือนพี่ไอไง
ยายไม่เป็นห่วงพี่ เพราะพี่เอาตัวรอดได้ แต่เขามันอ่อนแอไง แต่เขาก็ยังโชคดีนะ ที่เขาได้เจอคนที่รักเขา
แล้วคำตอบล่ะ
อุ้มรักเมย์นะ แต่สุดท้าย เขาก็ต้องมารู้ว่า คนที่เมย์รัก คือพี่ ทั้งนั้นที่ตอนนั้นเขารักเมย์ไปแล้วหมดใจอะ
เมทวีน้องเราเป็นไงบ้างอะ
ทางกายอะไม่เป็นไรแล้ว แต่ทางใจอะ พูดยากว่ะ
ฉันโกรธเมย์ แต่ฉันก็ทนไม่ได้อะ ที่จะต้องเห็นเมย์เป็นแบบเนี้ย
แต่แกควรจะอยู่กับเมย์ ทำให้เมย์มีกำลังใจแล้วกลับมาใช้ชีวิต
ฉัน ฉันทนไม่ได้อะ ถ้าฉันจะต้องเป็นตัวแทนของพี่ไอ ฉันรักเมย์นะ แต่ฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าเมย์อะ ฉันควรจะทำยังไงดีวะแจน
ทำในสิ่งที่แกอยากทำเถอะอุ้ม
เพราะคนที่เธอรักอะ คือไออุ่น พี่สาวฝาแฝดของอุ้มเอง
ถ้าอุ้มจะทิ้งเมย์เพราะเมย์ตาบอด อุ้มก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
รักมากไม่ใช่เหรอคนนั้นอะ ไม่อยากลองเจอสักครั้งในชีวิตเหรอ
อุ้มต้องการอะไร
สู้สิ อย่าปล่อยตัวเองอ่อนแอแบบนี้ กลับมาเป็นเมธาวีคนเดิม ถ้าเธอทำได้ ฉันจะยอมเลิกกับเธอ
ถ้าอุ้มไม่ใช่คนนั้น อุ้มก็เลิกกับเมย์ไปเลยดิ
ถึงเราจะไม่ได้รักกันขนาดนั้นนะ แต่ฉันก็ไม่ได้จะใจร้ายพอจะยกคนแบบเธอให้พี่สาว แล้วมันก็ง่ายไปสำหรับคนอย่างเธอด้วย คนอย่างเมย์ ชดใช้กรรมเสมอ
มันได้ผล เมย์ลุกออกมาใช้ชีวิต
ถ้าอุ้มไม่อยากได้ผ้าเช็ดหน้า เราไปร้านสะดวกซื้อข้างหน้าไหม ซื้อกระดาษทิชชู่กัน
ธรรมดาคุณจะซื้อมาให้อุ้มเนี่ย
ผมเห็นอุ้มร้องไห้ ผมไม่อยากทิ้งอุ้มร้องไห้คนเดียว
พอขอเขาแต่งงานที่นี่ แม่น้ำนี่ทั้งสวย ทั้งน่ากลัวเลยนะพอล
ก็ถ้าผมยังอยู่ อุ้มไม่ต้องกลัว แต่งงานกับผมนะอุ้ม
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
นี่เตรียมการมาตั้งแต่แรกเลยแหละเนี่ย
ก็ผมไม่อยากพลาดสักโมเมนต์กับอุ้มเลย
ขอบคุณนะคะ พอ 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 พอได้แล้ว เขาให้พี่ไปบอกเลิกเมย์แทนเขา เพราะว่าพี่จะได้รู้ว่าเขาคบซ้อน พี่จะได้สงสารเมย์ ส่วนเมย์ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากเจอหน้ากันอีก แต่อุ้มก็อยากให้เมย์มีความสุข แต่ว่า พอทำแบบนั้นแล้วอะ อุ้มถึงได้รู้ว่าอุ้มยังรักเมย์อยู่อะ เขายังรักเมย์อยู่อะ
ผมดีใจนะ ที่ในที่สุดคุณก็เป็นของผม
ไหวไหมเนี่ย ดื่มไปเยอะนะอุ้มเห็น
นิดเดียว เบอร์แปลกจัง โทรมาซะดึกเลย ฮัลโหลครับ
คุณพอคะ พอดีเมย์เห็นอุ้มส่งข้อความมาหาเมย์ อุ้มเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเมย์ เมธาวีเขาโทรหาอุ้มอะ
เขา เมย์มีเบอร์พอได้ไง ฮัลโหลเมย์ อุ้มแค่จะบอกว่า อุ้มให้พี่ไอไปบอกเลิกเมย์แล้วนะ ถ้าพี่ไอไป เขาจะได้รู้ว่าอุ้มกับเมย์เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แต่ถ้าพี่ไอไม่ไป ก็ขอให้เมย์รู้ว่า ไม่ว่าหลังจากนี้เมย์จะไปรักใคร อุ้มก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีก
อุ้มจะทำอะไรอะ
อุ้มจะลบเมย์ออกไปให้หมด
ที่เดียวที่อุ้มลบไปได้ คือหัวใจอุ้มเอง
พอจะไปไหนอะ
อุ้มไม่ต้องห่วง ผมรักอุ้ม ผมไปไหนไม่ได้หรอก ผมแค่อยากให้เวลาอุ้มอยู่กับ ผมเคยทนเห็นอุ้มร้องไห้ไม่ได้ เพราะใจผมจะเจ็บ แต่ครั้งนี้ ผมเห็นอุ้มร้องไห้ เพราะรักคนอื่น ใจผมมันเจ็บ เหมือนจะตายเลย
พอ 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 พอจะไปไหนอะ ฉันอุ้มไปด้วย
อุ้มตามผมมาทำไม
ก็คุณดื่มหนักอะ อุ้มไม่อยากให้คุณไปคนเดียว
เพิ่งมาห่วงผมเหรอ ทั้งๆที่งานแต่งของเราคุณยังโทรหาเมย์อยู่เลย คุณยังแคร์เขาอยู่
แล้วคุณจะให้อุ้มทำยังไงอะ อุ้มก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้อะ ถ้าเป็นไปได้อะ อุ้มก็อยากจะรู้สึกกับคุณแค่คนเดียว
ผมให้อุ้มตัดสินใจอีกครั้งนะ ที่จะกลับไปหาเมย์ไหม
พ่อตายแล้วอ่ะ คนเดียวที่รักเขาตายไปแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีเมย์อ่ะ พ่อก็คงไม่ตายอ่ะ ถ้าเมย์ไม่ทำให้อุ้มรักเมย์อ่ะ อุ้มก็คงรักพ่อแล้วตอนนี้อุ้มก็คงไม่ต้องเสียพ่อไปไง
แม่ผิดอะไร แม่ทำทุกอย่างก็เพื่อปกป้องอุ้ม แต่เมย์ก็ต้องมาตาบอด เมย์โดนหลอก เมย์โดนทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไอ้มาหาเมย์ ก็บอกอุ้ม ปฏิเสธเมย์ ก็บอกอุ้ม แล้วก็ทิ้งเมย์ ก็บอกอุ้ม มีใครเคยถามเมย์บ้างไหม ว่าเมย์ต้องการอะไร มีใครเคยถามเมย์บ้างไหม ว่าเมย์รักใคร
แกเห็นไหมอุ้ม เมย์เขาก็ไม่ได้มีความสุขอะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดอะ แกให้อภัยเมย์ แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ จนถึงขนาดนี้พี่ยังเข้าข้างมันอยู่อีกเหรอ ใช่สิ พี่รักเมย์ และเมย์ก็รักพี่ แต่ไม่มีใครรักอุ้มเลย ไม่จริงนะอุ้ม ไม่จริงอะ พี่รักเมย์ พี่เกลียดเขา พี่ด่าเขา พี่ไม่เคยเลือกเขาเลยอะ ไม่เคยเลยสักครั้งอะ ไม่จริงนะ ไม่จริงเลยนะอุ้ม งั้นพี่ก็เลือกสิ พี่จะเลือกเขา หรือจะเลือกคนที่ทำให้ชีวิตเขาพัง พี่จำสัญญาที่พี่จะชดใช้ได้ไหม ถ้าพี่เลือกเมย์ พี่จะไม่ได้เจอหน้าเขาอีกตลอดชีวิต แต่ถ้าพี่เลือกเขา พี่ก็ต้องไม่ไปเจอเมย์ นั่นไง พี่ไม่เคยเลือกเขาเลย
ไม่เคยเลือกเขาเลย เขาไม่เคยไม่เลือกแกเลยนะ อุ้ม
ตั้งสติเลย ค่อยๆหายใจเมย์ เมย์ ไม่ได้เมย์ หายใจเมย์ ค่อยหายใจเมย์
ตอนนั้นที่เผาไปแล้วรู้สึกผิดอะพอซื้อมาใหม่ก็ไม่กล้าเอามาคืน อ่านให้อุ้มฟังได้ไหม เธอจึงตั้งใจจะออกตามหาพี่น้องของเธอ
ว่าฉันจะเขียนเรียงร้อยเรื่อง